โอเคครับ วันนี้ก็จะมารีวิวสินค้าก่อนจัดส่งนะครับ ก็จะได้เป็นการ test ไปในตัวนะ อ่า เครื่องแรกที่จะส่งก็เป็นเครื่อง Fluke เอ่อ MicroScanner ทู นะครับ ชุดนี้ ชุดนี้เป็นชุดเต็มของใหม่นะ ชุดนี้เป็นชุดเต็มของใหม่ อ่า แต่พบเนี่ยเป็นมือสองแล้วอันนี้ผมแจ้งแจ้งคนขายแล้วว่าว่าผมเอา เอามือสองให้ตัวนี้ แล้วก็อีกชุดที่จะส่งก็คือจะเป็น Link Runner จี ทู นะ ก็เดี๋ยวจะรีวิวต่อจากตัวนี้นะ อ่า มาดูตัวนี้ก่อน ตัวนี้เป็นชุดเต็มนะครับ ของใหม่เลย มีเคเบิลให้สองเส้นเนาะ เคเบิลสองเส้น อาร์ จี อาร์ จี เนี่ย สองเออเส้นหนึ่งนะครับ แล้วก็สาย สั้นเส้นหนึ่งนะ ก็จะมีคู่มือ ต่างๆนะครับ คู่มือ อ่า พวกนี้ แล้วก็ตัวเครื่อง นะ ตัวเครื่องนี้ อันนี้ผมใส่ถ่านไว้เดี๋ยวผมจะถอดถ่านออกก่อนส่งนะ แล้วก็อันนี้ก็เป็นโพรบนะครับ ส่วนในนี้ก็จะมี ไอ ดี ต่างๆนะ อันนี้ผมจะแถมให้ จะมี ไอ ดี ครบเลย มีสาย test แบบหนีบ ตัวย้ำสาย ไอ ดี แล้วก็ตัว สาย test แจ็คโทรศัพท์นะ อืม นี่ครบ เดี๋ยวจะลอง test ตัว สายให้ดู อันนี้ดูฟังก์ชันของเครื่องก่อนนะครับ ฟังก์ชันของเครื่อง เปิดปิดนะครับ เปลี่ยนโหมด เป็นโทน เป็นโหมดเป็น PoE เปลี่ยนโหมดเป็น test สายแลนนะครับ อ่า อันนี้ port จะเปลี่ยนเป็น อาร์ จี เปลี่ยนเป็นแลนนะครับ ถ้าจะตั้ง ถ้าจะเซตค่าอะไรให้กดสองอันนี้ค้างไว้แล้วกดปุ่มเปิดนี้ มันจะเข้าสู่โหมดตั้งค่าอย่างนี้นะครับ อ่า พอตั้งค่าเสร็จก็ปิดเปิด โอเค ทีนี้เดี๋ยวเราจะ test LAN ก่อนนะ test LAN ก็เอาของมันนี่แหละ test โอเค เสียบเข้าไป อันนี้ไม่ถึงเมตรเนาะ มันสั้นเกินไปจริงๆ มัน มันจะ test สั้นขนาดนี้ไม่ค่อย work อ่ะ เสียบไปแล้ว อันนี้จะ test ตัว รีโมทให้ดูนะครับ รีโมทตัวนี้ ใช้ได้ปกตินะ คู่กับนี้เห็นไหมครับ แปดเส้น รีโมท ไอ ดี number หนึ่งนะ ศูนย์ ศูนย์เมตร เพราะว่ามัน มันสั้นมาก อ่า ทีนี้ ฟังก์ชันต่อไป ผมจะ test เป็น ปล่อยโทนนะปล่อยโทน ปล่อยโทน ปล่อยโทน ปล่อยโทนเพื่อหาสาย อ่ะ ตัวนี้หน่อย จะมีอันแรกหาแบบกว้าง อันแรก อันนี้ อันที่สองหาแบบแคบ อันที่สามคือ โทนแบบอนาล็อก อันที่สี่คือ cable Wiremap เดี๋ยวดูที่อันนะ อันนี้หาแบบกว้าง มันเพิ่มเสียง เพิ่มเสียงลดเสียงตรงนี้ อ่า แล้วพอเราเจอว่าอยู่แถวๆนี้แล้วเราก็ลดลงมาให้มันแคบลง นี่ แคบลง อ่ะ ดูสเกลตัวเลขด้วยนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด คือความแรงนะ แปดนี่แรงสุด อ่า อ่า ทีนี้พอเราคิดว่าเส้นนี้แล้ว มั่นใจแล้วก็เสียบ เสียบนี้นะฮะ อ่า หมุนมาที่ cable map แล้วก็เสียบนะ อย่างนี้ ก็จะครบแปดเส้นนะ แต่ถ้าแต่ถ้าสมมติว่ามันหลวมหน่อยนึง นี่เห็นไหมฮะ อ่า นี่ถ้าผมทำให้มันหลวมนะ นี่ครบแล้ว อ่า หมด หาสายหมด เทสายเรียบร้อย ต่อไป ต่อไปตัวตัวนี้ครับ เปลี่ยนโทนได้ ได้ น่าจะน่า เอ้ย เดี๋ยวแป๊บนึง โทนนี่เปลี่ยนได้ เปลี่ยนได้สี่โทนนะ หนึ่ง สอง อ่า ดิจิตอลสอง แล้วก็อนาล็อก อนาล็อก อนาล็อกสาม อืม ต่อไปก็จะเป็น test PoE สายนี้เสียบอยู่กับสวิตช์นะครับ สายนี้เสียบอยู่กับสวิตช์ผมเอามาเสียบตรงนี้ได้เลย เราต้องเปลี่ยนโหมดก่อนให้เป็นให้เป็น test และอ่า PoE นะ PoE นี่ นี่ครับ อ่าเขาจะบอกว่าสายเส้นนี้มี PoE จ่ายมานะครับ คู่หนึ่งสองสามหกซึ่งเป็นปกติอยู่แล้ว ทีนี้เราจะรู้ได้ไงว่าใช้ได้ เราก็กดกดโหมดมาเป็นโหมด test LAN อ่า โหมด test LAN มันจะขึ้นบอกว่ามีเป็น PoE ต่ออยู่กับสวิตช์นะครับ โดยจะมีอันนี้กระพริบนะ สิบ ร้อย พัน หมายถึงว่าวิ่งกิกะบิตนะครับ มาครบทั้งหมดแปดเส้น โอเคนะครับ หลักๆก็ประมาณนี้ก็คือ test เพื่อดูว่าใช้งานได้ก่อนจัดส่งนะ โอเคเรียบร้อยขอบคุณมากครับ เดี๋ยวคลิปจะยาวไป